ชีวิตวัยรุ่นมหาลัยอะเวลาเยอะถ้าไม่หลอกตัวเอง คิดว่าตัวเองเวลาน้อยงานยุ่ง แต่จริงๆแล้วเวลาเที่ยวเล่นอะเยอะแยะ
ทำให้ฉุกคิดเออเออ
จุดที่คิดธุรกิจใช่ไหมครับ คือผมผมชอบทำธุรกิจตั้งแต่สมัยเรียนอยู่แล้วนะ ผมเปลี่ยนความคิดให้เป็นธุรกิจได้ มันต้องสู้ต่อดิปลายทางเราชัดเจนนี่หว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นแค่ระหว่างทางที่จะเหมือนกับวัดใจเราอะ
สวัสดีครับไทยคิดไทยทำครับ ทุกวันนี้ยานพาหนะกลายเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตของพวกเราไปแล้วนะครับเป็นเหมือนปัจจัยที่ห้าที่เราจำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยในการใช้ชีวิตประจำวัน และแน่นอนครับว่าการทำความสะอาดดูแลรักษาให้รถเราดูใหม่อยู่เสมอเป็นสิ่งจำเป็นและควรทำเป็นประจำครับ แต่ข้อจำกัดเรื่องเวลาของแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะครับซึ่งถ้าหากว่ามีบริการที่สามารถมาทำความสะอาดรถของเราให้ถึงที่บ้านแล้วเราก็จะดีแค่ไหนกันล่ะครับ
สำหรับคนที่รักรถเป็นชีวิต แค่มีคราบสกปรกเพียงนิดเดียว ก็เป็นสิ่งที่สะกิดใจอยู่ไม่น้อยใช่ไหมล่ะครับ ขนาดทนุถนอมดูแลอย่างดี ก็ยังไม่วายต้องเลอะเทอะเข้าจนได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมดาครับ เพราะจะเร็วจะช้าก็ต้องถึงเวลาเข้าคาแคร์ และปัญหาที่ตามมาของคนที่ไม่ค่อยจะมีเวลา ก็คือต้องรอจนกว่ารถของท่านจะสะอาดเอี่ยมอ่องเงางาม หมดกาแฟไปหลายแก้วแล้วก็ยังไม่เสร็จ อีกทั้งความสะอาดที่ไม่เป็นไปดั่งใจต้องการ หรือถ้าล้างเองที่บ้านก็รับรองได้ว่าใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สอง ชั่วโมงแน่นอน แต่ตอนนี้ปัญหาต่างๆของท่านจะหมดไปครับ เพราะมีบริการล้างรถรูปแบบใหม่ ที่จะไปล้างให้ท่านถึงที่ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน ที่ทำงาน หรือสถานที่ใด Novel Carwash Delivery จัดให้ครับ
จริงๆแล้วไอ้ร้านคาร์แคร์เนี่ยมันต้องต้องเป็นยังไง ทั่วๆไป
ร้านคาร์แคร์ทั่วๆไปอะครับ
เออ
ก็ เอ่อสิ่งที่ผมไม่มีแล้วกันนะพี่แต่ร้านคาร์แคร์เขามีก็คือ
เออเออเอาทั่วๆไป
เรื่องพื้นที่หน้าร้านครับ
อ๋อมันต้องมีพื้นที่
ใช่ครับเพราะว่าพื้นที่หน้าร้านเป็นเรื่องจำเป็นที่จะมีลูกค้าเข้ามาจอดเข้ามาใช้บริการ
อืม
แต่ว่าของโนเวลก็จะมีความแตกต่างก็คือ เป็นวิธีคิดนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองว่า เปลี่ยนที่จอดรถคนอื่นเป็นหน้าร้านเรา
ย้อนไปถึงตอนที่แบงค์เริ่มเริ่มคิดว่าเฮ้ย มันมันน่าจะเป็นการบริการแบบใหม่อย่างเงี้ยมันมันมีจุดยังไง
จุด
จุดที่แบบว่าทำให้ฉุกคิดเออเออ
เอ่อจุดที่คิดธุรกิจใช่ไหมครับ คือผมผมชอบทำธุรกิจตั้งแต่สมัยเรียนอยู่แล้วนะครับ
เหรอทำอะไร
คือทำเองตั้งแต่สมัยเรียน
ขายขายของ
เอ่อส่งออกปลาสวยงาม
อ๋อ
ปลาหมอหัวโตๆครับ
อ่าปลาหมอสีอย่างเงี้ย
ใช่ใช่คือผมชอบทำธุรกิจเองอยู่แล้วผมรู้สึกว่า
อ่า
นี่ผมพูดตรงไปตรงมาพี่
อืม
ชีวิตวัยรุ่นมหาลัยอะเวลาเยอะถ้าไม่หลอกตัวเองอะ
หลอกตัวเองยังไงว่า
หมายความว่าคิดว่าตัวเองเวลาน้อยงานยุ่ง
อืม อืม
แต่จริงๆแล้วเวลาเที่ยวเล่นอะเยอะแยะ
แบงก์ก็เลยเอาเวลา
แต่ผมใช่ครับ
ที่เหลือเนี่ย
ใช่
นอกจากการเรียนใช้ชีวิตปกติทั่วไปเอามาทำธุรกิจ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ผมรู้ว่า มันเป็นความสุขช่วงหนึ่ง
อืม
แต่ผมเอาความสุขช่วงเนี้ย ไปเอาความลำบาก หลังเรียนจบเนี่ยมาอัดไว้ช่วงเวลาเรียนหลังจากนั้นผมไม่จะลำบาก
อืม
ผมจะไม่ลำบากอีกแล้ว
อืมอืม ส่งออกปลาสวยงามแล้ว วันหนึ่งก็ใช้ชีวิตส่งออกไปเรื่อยๆแล้วจุดพลิกผันที่จะทำ
ครับ จุดพลิกผันก็เป็น
ทำเรื่องคาแคร์
ก็ใช้ชีวิตปกติธรรมดานะครับแต่ว่าวันนั้นเนี่ย
ครับ
เกิดความขี้เกียจ
ขี้เกียจมาก่อน
ใช่เพราะว่าผมจะไปล้างรถเนี่ยผมก็ต้องขับรถไปให้พนักงานไปรับที่อู่กลับมาบ้านให้พนักงานมารับที่บ้านไปที่อู่รถขับกลับมาอีก
อืม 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 อืม
บางทีขับกลับมาฝนตกอีกอ้าว
อืม
คือรู้สึกว่าขั้นตอนมันเยอะจังเลย
อืม
ทำไมไม่มีมาล้างที่บ้าน
อืม
ครับ ก็ตอนแรกก็ไป search หาก่อน มันก็มีพี่
มีในในเมืองไทยมีอยู่แล้ว
มีครับมีครับมีมีล้าง
อ๋อ
Delivery เหมือนกันแต่ว่าเขาใช้รถกระบะ
อือฮึ โอ้
ใช้รถกระบะแล้วก็ต้นทุนในการล้างเนี่ยสูง คือสตาร์ทเลยนะพี่ห้าร้อย
อืม
ร้านล้างรถเนี่ยแหละแล้วเขาเสริมตรงนี้ขึ้นมาแต่ทีเนี้ยหลังๆเขาก็ไม่ค่อยเสริมแล้วเพราะว่า
อือฮึ อ๋อ อืม
เรื่องของระยะเวลาระยะทาง อะไรอีกเยอะมากเลย ผมก็เลยเขียนใส่กระดาษนะว่า ต้องเป็นมอเตอร์ไซค์ นะครับแล้วก็เขียนเลยว่า ธุรกิจเนี่ยถ้าผมทำสำเร็จแล้วได้อะไรบ้าง
อืม
เขียนมาเป็นข้อๆเลยว่า จะมีคนใช้บริการมีคนจองเวลาล้าง นะครับเอ่อมีสื่อให้ความสนใจ แล้วก็มีคนขอซื้อลิขสิทธิ์ต่อไปจะมีทั่วไทยต่อไปจะมีทั่วโลก
อืม
แล้วก็ไปที่บ้านดูก็โดนด่าเรียบร้อยเลยพี่ คือได้กำลังใจล้วนๆเลยพี่
<chuckles>
ป๋าก็จะบอกว่าใครก็จะไปใช้ความน่าเชื่อถือก็ไม่มี
เออ เออ
แม่ผมบอกว่าอ่าเอาอีกแล้วหาเรื่องแบบเสียเงินเสียทองอีกแล้ว คือเราจะเรียนรู้อะไรเรื่องนึงมันก็ต้องใช้เงินหมดอะไรเงี้ยนะครับ
อ๋อ นั่นคือการลงทุน
ใช่ใช่เพราะว่ามัน
อืม
สมัยก่อนเนี้ยผมก็กว่าจะทำปลาเป็นมันก็ต้องเรียนรู้ไปเยอะเหมือนกัน นะครับคือความรู้สึกเฮ้ยแม่งเอาอีกแล้วหาเรื่องอีกแล้วอะไรเงี้ย
อืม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 
นะครับแต่ความรู้สึกผมตอนนั้นเนี่ยก็คือ ผมเชื่อมันเป็นไม่ได้ แล้วที่สำคัญคือก่อนหน้าเนี่ยเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ย
อืม
คือผมเคยพูดกับที่บ้านเอาไว้นะครับพูดกับน้องชายพูดกับป๋ากับแม่
อืม อืม
นะว่าผมจะเป็นคนที่ถือทับทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูงที่สุดตั้งแต่มีตระกูลเราเกิดมา
โอ้โห
แล้วผมต้องทำให้ได้คือผมมีความคิดตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
อ่าฮะ
แล้วทีนี้มาเจอธุรกิจเนี้ยผมเขียนขึ้นมาผมรู้แล้วไอ้เนี้ยเป็นไม่ได้ คือถ้าเกิดว่าผมจะถือธุรกิจแบบเนี้ย
อืม
มันต้องไอ้เนี้ย
อืม
ผมไม่ถนัดที่จะ ลักษณะเป็นอสังหาริมทรัพย์ใช้เงินจำนวนเยอะๆมากมายในการซื้อที่ดินซื้ออาคาร ผมไม่มีไงพี่แต่ว่าถ้าเรื่องความคิดผมมีผมเปลี่ยนความคิดให้เป็นธุรกิจได้
อืม อืมอืม หลังจากได้รับการปฏิเสธคราวนั้นแล้วอะฮะ เอาเอากระดาษแผ่นนั้นมาทำไงต่อ
เอามาทำต่อพี่
ไม่ได้ไม่ได้ท้อใจไม่ได้แบบว่าหมดกำลังใจ
ไม่เลยไม่เลยคือ คือผมรู้ว่า ใครห้ามอ่ะมันห้ามได้แค่คำพูด
อือฮะ
แต่จะทำไม่ทำอ่ะขึ้นอยู่กับผมก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็เรียนรู้ไปก็เยอะเหมือนกันเพราะว่า ผมไม่ได้ มันไม่มีใครปรึกษาพี่ธุรกิจล้างรถ
อืม
เดลิเวอรี่โดยใช้ มอเตอร์ไซค์
อืม
ที่มีระบบน้ำก็ไฟฟ้าในตัว
อืมอืม
คือก็ไม่รู้จะไปปรึกษาใครนอกจากตัวเองแต่ตอนนั้นผมเรียนรู้ที่จะรักษาระดับความตั้งใจ
อืม อืม อืม
แล้วก็เรียนรู้ว่าถ้าเราจะสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันไม่มีอะไรเรียบง่ายผมจะต้องรักษาระดับจิตใจให้ได้
พอคิดแล้วว่าโอเคเราต้องเอา ยานพาหนะเราเนี่ยแหละ
ครับ
ไปล้างรถ
ครับ
มีความคิดคิดยังไงว่า ภายในรถที่เราต้องเอาไปเนี่ยมันต้องพาอะไรไปบ้าง
ต้องผ่านอะไรไปบ้างใช่ไหมพี่คือตอนแรกเนี่ยความสมบูรณ์แบบ
เออ
อย่าเรียกว่าน้อยพี่ไม่มีเลย
เอาแรกๆนะเออ ไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับเพราะว่า
กะ ขับมอเตอร์ไซค์แล้วหิ้วถังน้ำอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้โหพี่ขาหนีบหลังดันมืออุ้มคือแบบว่าทั้งหมดเลย
<laughs> อันนี้คือเขาเรียกอะไรนะ ต้นแบบโมโตไทป์ prototype ตัวแรก
เออมอเตอร์ไซค์
ตัวแรกก็คือเป็นยังไงเล่าให้
ครับ ตัวแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์
เล่าให้ฟัง
automatic
อ่า
นะครับคือผมก็เอามาวางหน้าบ้านเนี่ย
อ่า
แล้วก็ประมาณน้ำมันน่าจะอยู่ตรงนี้นะ
<laughs> โอเค
ไอ้อะไรหนักๆมันควรจะอยู่นี่นะคือย้ายกันไปย้ายกันอ๋อ
เออ
โอเคเข้าใจละรถต้องเป็นรุ่นประมาณนี้น้ำจะต้องอยู่ตรงนี้นะ
อืมอืม อืมอืม
อุปกรณ์ที่หนักๆเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะศูนย์ถ่วงถึงจะดีขับแล้วไม่เหวี่ยงขับแล้วโอเค
อืม
ก็ไม่ต้องอะไรมากพี่ ไปซื้อถังมา
ถัง
สีน้ำเงิน
อืม
ครับก็
กี่ลิตรขนาดกี่ลิตรตอนนั้น
สามสิบครับสามสิบลิตรใช่ใช่แล้วก็เอาเชือกอะรัดพี่เชือกอะเชือกเลยเชือกยืดยืดอะรัดเลย
สามสิบลิตรอ่า อืม อ๋อที่เขารัดของมอเตอร์ไซค์อะเออ
ง่ายๆเลยภูมิปัญญาชาวบ้านเลยพี่
<laughs>
กล่องก็อันเนี้ยกล่องลังอะกระดาษเลยนะพี่กระดาษเลยนะไม่ใช่พลาสติกสวยๆรัด
เออเออเออ
รัดอะทำธงมาเสียบเอาลวดมัดคือแบบทุกอย่างอะ
เออ <laughs> เดี๋ยวอ๋อมีน้ำ
ครับ
มีกล่องในกล่องใส่อะไรบ้าง
ใส่ทั้งฟองน้ำผ้าเช็ดรถอุปกรณ์เครื่องดูดฝุ่นคือมีใช่
เออ มี ของพวกนี้เราก็ซื้อซื้อมา
ซื้อซื้อมา
หรืออยู่ในบ้านด้วย
มีเครื่องดูดฝุ่นเป็นของที่บ้านพี่เราไม่ต้องซื้อ
เอาโอเคตัวหนึ่ง
แล้วก็ฟองน้ำก็ตอนแรกก็เอาฟองน้ำล้างจานมา
เออ ที่ที่ถามเนี่ยอยากเห็นภาพแรก
ครับ
เจ้าแรกเลยที่ที่จะไปล้างเขามาจ้างเราเนี่ย
ครับ
มียังไงบ้างเขาเขาติดต่อมายังไง
ก็ผมก็เอานามบัตรไปเสียบพี่เสียบปุ๊บ
เสียบที่ไหน
ที่รถครับ
อ๋อตามเอ่อที่ปัดน้ำฝนใช่ไหม
อ่าที่ ใช่ใช่เขาก็โทรมาโอ้ยผมก็ดีใจมากเลยนะพี่แล้วก็ไปทำ
เออ เออเออ
แต่ว่าไปด้วยสภาพอย่างนั้นอะ
เออ พอ
<laughs> ครับ
สตาร์ทรถปุ๊บออกจากบ้านเนี่ยรู้สึกไงบ้าง
โอ้โหพี่กราฟมาเลย เป็นไปได้
<laughs> เป็นไปได้อ๋อ
เจอแล้วหนึ่งคน
เออ
ก็ไปล้างข้างหน้าเลยพี่เป็นร้านสปาจำได้เลยครับ
อ๋อ สปาที่นวด
สปาทำเล็บทำตัวทำอะไรเงี้ยพี่
อ๋อ
ก็ล้างกันแบบสภาพอย่างนั้นอะ
เขาเห็นรถปุ๊บ
เชือกรัดโอ้โหพี่
เขามามองรถไหม
ยืนบังอย่างเดียวเลยผมอะ
<laughs> บังรถ
ใช่
<laughs> อายเหรอ
คือสภาพมันไม่ได้เลยพี่แต่คือผมรู้ว่าอย่างที่บอกผมต้องเรียนรู้ว่า
อ่าอ่า
มันจะต้องเจออะไรบ้างมันจะต้องเจออุปสรรคแน่นอนจะต้องเจอสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนแปลงยิ่งเจอคนด่าเอ่อเหมือนกับคอมเมนต์บ่อยเนี่ย ความเปลี่ยนแปลงการพัฒนาของผมจะสูงแล้วก็เร็วขึ้น
อืมอืมทีนี้ถามย้อนไปนิดนึงเวอร์ชันหนึ่งสองก่อนจะมาเป็นสามเนี่ย
ครับ
มีลูกค้าเยอะไหมช่วงนั้น
หึ
หนึ่งสองสามยังไม่มีเท่าไหร่
โอ้พี่เดือนนึงไม่ถึงสิบคันเลย ตอนแรกเนี่ยผมกะว่าผม คือแบบมันวาดฝันไปเองว่าเฮ้ยออกมาเนี่ยคนแม่งใช้ตูม
อืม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  อืม
ร้านล้างรถมึงเดือดร้อนแน่นอนอะไรเงี้ย
อ่าคาแคร์ต้องตายไป
<laughs> คือแบบว่า
<laughs> นั่นนั่น
ไม่ถึงกับตายพี่แต่ว่าเราก็ เราก็บอกว่ามันจะต้องมีคนที่แบบเฮ้ยใช้บริการแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยคือผมคิดอย่างนั้นไง
อ๋อ
แล้วก็
ไม่พี่เริ่มเข้าใจพ่อแม่แล้วไง
เออผมก็เข้าใจพี่
ว่าเวลาเอ้ยอยู่ดีนี่ป้ามา คาแคร์
ใช่ เออ
เจ๊งแน่เลยอะไรเงี้ย
นี่เลยพี่มีรถมีพนักงานสามคนผมหาเลย
อืม เฮ้ยจ้างงานเองด้วย
อยู่เดือนเดียวออกหมดครับ
จ้างงานเองด้วยจ้างจ้างคนคนงานมาเอง
ใช่ จ้างเองด้วยพี่เดือนเดือนแรกออกเลย
อ๋ออันนี้อีกอุปสรรคหนึ่ง
คือมันไม่มีลูกค้า
อ๋อ
เดือนหนึ่งยังไม่ถึงสิบคันเลยครับ
อืม
มันไม่มีลูกค้า
อืม
ก็เลยทำเองพี่
อืม
บูเองทำอะไรเองแต่มันก็ดีพี่เราเรียนรู้ที่จะทำอะไรเองก็ ก็พัฒนาเองไปเรื่อยๆเพราะว่า
อืม
เรื่องของความรับผิดชอบด้านธุรกิจไหวพริบอะไรเงี้ยเราก็
อืม
ก็น่าจะมีมากกว่าคนที่เราจ้างมา
หนึ่งสองสาม หมายถึงตัวเวอร์ชันรถเนี่ยมันก็สอนให้ประสบการณ์เรา
ครับ เยอะมากพี่ทุกอย่าง
พอหลังจากสามแล้วพัฒนาต่อเนี่ยเป็นไง
หลังจากสาม พัฒนาเรื่องรูปลักษณ์แล้ว
พี่สนใจตรงนี้ ตอนที่กราฟมันขึ้นและอยากทำแฟรนไชส์เนี่ย วิธีคิดวางระบบแฟรนไชส์ทำยังไง
วิธีคิดวางระบบแฟรนไชส์คือเรื่องเรื่องการตั้งสาขาใช่ไหมพี่ตอนนี้มีการ
เออเออ
โดยประมาณคือแบ่งเป็นเส้นถนนในกรุงเทพ
อ่าฮะ
นะครับแต่ในต่างจังหวัดเนี่ยหรือในกรุงเทพเราจะมีการสำรวจพื้นที่อย่างตอนนี้เราจะมีใบที่ออกไปเพื่อ
อืม
วัดพื้นที่นั้นว่าควรจะมีรถหน่วยบริการเท่าไหร่ ในห้าสิบเขตทั่วกรุงเทพเนี่ยเราส่งออกไปหมดเลย
อืมอืม อืม อืม
เป็นพันๆชุดเพื่อแบบว่า
อืม
ทำผลสำรวจนะครับจากของจริง นะครับเราก็จะสำรวจว่าเฮ้ยสาขาเนี้ยควรจะมีเท่านี้ สาขานี้ควรจะมีเท่านี้
อืม อืม
ในต่างจังหวัดจังหวัดหนึ่งสมมุติว่าเชียงใหม่มีได้กี่จุด
อืม
แล้วก็ควรใช้พนักงานกี่คน